ถ้าพูดถึงเรื่องของสตาร์ทอัพนะครับมีอยู่สตาร์ทอัพหนึ่งครับที่เติบโตมาอย่างรวดเร็วนะครับจนมาร์คซักเกอร์เบิร์กแห่ง Facebook เนี่ยยื่นข้อเสนอนะครับขอซื้อกิจการนี้ขอซื้อสตาร์ทอัพรายนี้ต่อถึง 3,000 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1 แสนล้านบาท แต่เขาไม่ขายครับสตาร์ทอัพรายนี้มีชื่อว่า Snapchat นะครับและ Snapchat ต้องผ่านอะไรมาบ้าง จุดเริ่มต้นที่ไปที่มาเขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ทั้งหมดนี้วันนี้จะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ แล้วก็มุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาน่าจะผ่านอะไรมาเยอะนะครับ ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดีถ้าเราสามารถที่จะถอดบทเรียนแล้วก็เรียนรู้จากเขาได้ ตอนนี้ครับคุณอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนธุรกิจจากธุรกิจชั้นนำที่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจรุ่นพี่เหล่านี้เนี่ยเขาน่าจะผ่านกระบวนการคิดการทำการตลาดและก็การตัดสินใจที่น่าสนใจฮะ ถ้าเราเอามาเรียนรู้ปรับใช้กับชีวิตของเราหรือว่าธุรกิจของเราก็น่าจะดีไม่น้อยใช่ไหมครับ ฉะนั้นวันนี้ก่อนไปฟังอย่าลืมกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ Snapchat นะครับเป็นแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียครับที่เป็นสตาร์ทอัพที่มาแรงมากๆนะฮะ มีฟีเจอร์หลักนะครับก็คือการที่เขาสามารถถ่ายสตอรี่ได้ครับแล้วก็มีรูปมีวิดีโอนะฮะที่จะมาลง 24 ชั่วโมงแล้วก็จะหายไปครับความน่าสนใจคืออย่างนี้ครับคุณลองนึกดูสิครับว่าสมมติวันนั้นฮะคุณคือผู้ก่อตั้งของเขานะครับอีวานสปีเกลแล้วกำลังไป pitch ไอเดียนี้ครับกำลังไปเล่าไอเดียให้คนอื่นฟังว่าผมเนี่ยมีไอเดียธุรกิจนะครับซึ่งไอเดียธุรกิจของผมเนี่ยจะเป็นการสร้างแอปพลิเคชันนะฮะโซเชียลมีเดียครับเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กขนาดใหญ่ให้คนเนี่ยที่เป็นเพื่อนกันครับ connect กันนะฮะ add กัน แล้วก็ผมเนี่ยสามารถที่จะโพสต์รูปหรือวิดีโอไปนะครับแล้วก็ 24 ชั่วโมงฮะรูปนั้นวิดีโอนั้นก็จะหายไป คุณคิดว่าถ้ามีไอเดียเนี่ยครับไปเสนอให้นักลงทุนนักลงทุนจะซื้อไหมครับแน่นอนครับว่าโอกาสที่นักลงทุน โอกาสที่คนต่างๆ จะเห็นว่าแอปพลิเคชันนี้จะประสบความสำเร็จเนี่ยก็น่าจะต่ำมากใช่ไหมฮะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาดูกันนะครับว่าประวัติที่ไปที่มาของเขามีอะไรบ้างเขาต้องผ่านอะไรมากว่าที่จะมาเป็น Snapchat อย่างทุกวันนี้ครับที่มีคนนะฮะเล่นต่อวันนะครับมากถึง 229 ล้านคนต่อวัน มี Snap นะครับมากกว่า 4,000 ล้านครั้งต่อวัน จุดเริ่มต้นของ Snapchat นะครับมาจากคน 3 คนครับที่มีชื่อว่าอีวานสปีเกลครับเรกกี้บราวน์และก็บ๊อบบี้เมอร์ฟี่นะครับ3คนนี้นะฮะเป็นเพื่อนกันครับโดยที่มีอยู่วันหนึ่งครับที่มหาวิทยาลัยที่พวกเขาเรียนอยู่เนี่ยหรือว่า Stanford University ครับมีการจัดคลาสคลาสหนึ่งครับที่ให้คนเนี่ยเอาไอเดียเข้ามาเสนอนะครับมาแข่งกันเหมือนการแข่ง hackathon ในสตาร์ทอัพนั่นแหละครับตอนนั้นนะครับเรกกี้บราวน์ครับเขามีไอเดียขึ้นมาครับว่าเขาเนี่ยอยากจะทำไอเดียที่ให้คนเนี่ยสามารถที่จะส่งรูปนะครับเผยแพร่รูปหรือวิดีโอเนี่ยแล้วก็แป๊บเดียวก็จะหายไปได้คือมันเป็นไอเดียที่ pop up ขึ้นมาในหัวเขานะครับแบบเร็วๆแบบคิดเร็วๆเนี่ยทีนี้เขาก็คิดต่อว่าเขาไม่สามารถที่จะคิดออกได้เลยว่ามันจะหาเงินยังไง มันจะทำธุรกิจยังไงแล้วทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จ เขาก็เลยนึกถึงเพื่อนคนหนึ่งครับที่เป็นเพื่อนที่มีหัวคิดธุรกิจอย่างดีนะครับมีการเคยเขียนแผนธุรกิจเคยส่งประกวดนู่นนี่ คนคนนี้ครับคือเพื่อนสนิทของเขามีชื่อว่าอีวานสปีเกลครับเขาก็เลยเอาไอเดียนี้ครับไปหาอีวานครับเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยอีวานฉันเนี่ยมีไอเดียอย่างหนึ่งนะเราเนี่ยอยากจะทำโซเชียลมีเดียที่มันไม่เหมือนกับที่มันมีอยู่ในปัจจุบัน โดยที่เราเนี่ยโพสต์รูปโพสต์วิดีโอลงไปแป๊บเดียว 24 ชั่วโมงมันก็จะหายไปคนก็จะดูไม่ได้ มันก็อาจจะทำให้คนเนี่ยติดแอปพลิเคชันนี้ติดแพลตฟอร์มนี้เพราะว่ากลัวจะพลาดเรื่องราวต่างๆไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะที่จะสร้างธุรกิจอีวานสปีเกลครับคนที่มีความคิดนะครับมีกลิ่นเรื่องธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยเห็นปุ๊บก็เลยสะดุดไอเดียนี้ครับรู้สึกว่าไอเดียนี้มันน่าจะไปได้นะฮะมันน่าจะต่อยอดได้กลายเป็นธุรกิจจริงเขาก็เลยคุยกัน2คนครับสักพักหนึ่งก็เลยไปดึงตัวอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือบ๊อบบี้เมอร์ฟี่ครับซึ่งเป็นคนที่เป็นเพื่อนของอีวานสปีเกลอีกทีหนึ่งนะฮะบ๊อบบี้เนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับเป็นนักเขียนโปรแกรมครับหรือว่า developer นั่นแหละบ๊อบบี้ก็จะเก่งเรื่องการพัฒนาโปรแกรมอยู่แล้วนะครับนี่คือที่มาฮะจุดเริ่มต้นของ 3 คนนี้ครับที่มารวมตัวกันเพื่อที่จะสร้างแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมา หลังจากที่พวกเขานะครับตกผลึกไอเดียนะครับแล้วก็พัฒนาแอปขึ้นมาครับปรากฏว่ามันเกิดขึ้นมาได้จริงนะครับในวันที่ 8 กรกฎาคมปี 2011 ครับโดยที่แอปพลิเคชันแรกที่พวกเขาเขียนเสร็จเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันใน iOS นะครับหรือว่าใช้ได้เฉพาะใน iPhone ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ครับพวกเขาตั้งชื่อให้มันว่า Peekaboo Peekaboo นะครับแปลเป็นภาษาไทยมันก็คือการเล่นจ้าเอ๋นี่แหละครับไอการเล่นจ้าเอ๋เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันก็ต้องรอใช่ไหมครับว่าคนคนนั้นเนี่ยจะโผล่มาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มันคาดเดาไม่ได้นี่คือที่มาครับที่พวกเขาตั้งชื่อแอปพลิเคชันอันแรกของพวกเขาว่า Peekaboo หลังจากที่ทีมนะครับ test ตลาดนะครับลองเอาแอปพลิเคชันเนี่ยปล่อยไปแล้วก็ให้คนดาวน์โหลดเก็บ feedback กลับมานะครับว่ามีอะไรดีชอบอะไรไม่ชอบอะไร ก็เก็บกันอยู่ 2 เดือนนะครับแล้วก็ launch ใหม่ครับออกมาเป็นอีกชื่อหนึ่งครับคราวนี้เป็นแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Snapchat ครับในเดือนกันยายนปี 2011 นั่นแหละครับโดยในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็เวลาหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ทีมให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของ UX ครับหรือว่า User Experience นะครับมันก็จะมีการทำ usability testing ต่างๆนะครับตรงนี้อธิบายให้เข้าใจกันนิดหนึ่งนะฮะว่าหลายครั้งเนี่ยเวลาเราเห็นแอปพลิเคชันเราเห็นอะไรก็ตามนะครับสินค้าหรือบริการเนี่ยปกติแล้วสินค้ากับบริการเนี่ยเขาไม่ได้ขายที่ตัวคุณค่าของสินค้าหรือบริการอย่างเดียวครับแต่ว่าหลายครั้งเวลาเราประทับใจเนี่ยเราประทับใจที่บริการใช่ไหมครับหรือเหตุผลที่เราอยู่บน Facebook นานๆไม่ปิดสักทีเนี่ยเสียเวลาทั้งวันนะครับเหตุผลที่เราเนี่ยต้องท่องไปที่เว็บต่างๆนะครับแล้วก็เหตุผลที่เราเนี่ยไม่ชอบบางเว็บอยู่แป๊บเดียวก็ปิดเนี่ยเรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เรียกว่า usability ครับหรือว่า user experience นั่นก็คือประสบการณ์ของผู้ใช้ครับถ้าเขาออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้มาดีเนี่ยนะครับเวลาเราทำอะไรในแอปพลิเคชันในเว็บไซต์นั้นเนี่ยเราก็จะเป็นไปตามสิ่งที่เขาออกแบบมาเรื่อยๆครับเหมือนอย่างเช่น Facebook เนี่ยการออกแบบ user experience ของเขาเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยอยู่ใน Facebook อย่างไม่มีวันจบครับไม่มีวันสิ้นสุด เราจะเห็นว่าเราไถไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็มีอะไรใหม่ๆที่เราก็สนใจไถไปอีกนิดนึงสนใจอีกแล้วนะครับนี่คือเรื่องของ user experience ครับในเมืองไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีการโฟกัสตรงนี้กันมากนะฮะก็จะชอบนึกถึงว่า อ่ะอยากสร้างแอปพลิเคชันมีฟังก์ชันอะไรล่ะ 1 2 3 4อ่ะแล้วก็เอาไปออกแบบให้มันสวยซิไอ้การออกแบบให้มันสวยเนี่ยเราเรียกว่า UI นะครับหรือว่า User Interface ก็คือออกแบบมาหน้าตาโอเคสวยสีสวยนะครับโครงสร้างโอเคก็ดูดีนะครับแบบนั้นก็จบแล้วครับสำหรับการพัฒนาแอปหลายครั้งในเมืองไทยเนี่ยแต่ที่จริงแล้วสิ่งที่มันต้องให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องของความสวยงามหรือว่า UI นะครับมันคือเรื่องของ UX นั่นก็คือ User Experience นะครับถ้านึกภาพไม่ออกลองนึกถึงภาพเว็บพันทิป .com บ้านเราก็ได้ครับถามว่าพันทิปเนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่สวยที่สุดในโลกหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับแต่ก็เป็นเว็บที่สามารถดึงดูดคนไทยเนี่ยมหาศาลให้อยู่บนพันทิปเนี่ยได้เป็นชั่วโมงได้เป็นวันเหมือนกันนะครับนี่คือตัวอย่างนะฮะว่าการออกแบบ user experience หรือว่าประสบการณ์ผู้ใช้ที่ดีเนี่ยมันสำคัญกว่าการออกแบบหน้าตาให้สวยหรือว่าการใส่ฟีเจอร์ที่มันเยอะครับหลังจากนั้นไม่ถึงปีนะครับ Snapchat ก็เติบโตอย่างรวดเร็วครับโดยในเดือนพฤษภาคมปี 2012 นะฮะมีสถิตินะครับว่าทุกๆวินาทีครับจะมีการ Snap ใหม่เกิดขึ้น 25 ครั้งต่อวินาทีครับคือเป็นตัวเลขที่เติบโตอย่างรวดเร็วนะครับนั่นคือจุดที่ Snapchat เนี่ยสามารถที่จะออกแบบประสบการณ์ผู้ใช้ฮะออกแบบ user experience ให้คนเนี่ยชอบ Snapchat มากขึ้นแล้วก็อยากใช้ Snapchat มากขึ้นทุกวัน อย่างไรก็ตามครับ Snapchat เนี่ยไม่ได้รวยด้วยกลีบกุหลาบซะทีเดียวนะครับเพราะว่าจำได้ไหมครับว่าผู้ก่อตั้ง 3 คนครับเลกี้บราวน์นะครับอีวานสปีเกลครับและก็บ๊อบบี้เมอร์ฟี่นะครับ3คนนี้เป็น 3 คนแรกที่ผมเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่าตั้งบริษัทขึ้นมา อย่างไรก็ตามครับคนที่มีชื่อว่าเรกกี้บราวน์นะครับถูกบีบให้ออกจากบริษัทตั้งแต่วันแรกๆครับตั้งแต่วันที่เขาเนี่ยตั้ง Snapchat ขึ้นมาแรกๆด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับเช่นการไม่ contribute นะครับก็คือเพื่อน 2 คนเนี่ยนั่งทำกันทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่เรกกี้บราวน์ก็บอกว่าฉันเนี่ยเป็นคนที่คิดไอเดียนี้ขึ้นมานะพวกนาย2คนก็มีหน้าที่ทำไปเพราะว่าไอเดียเนี่ยมันเป็นไอเดียต้นกำเนิดของฉันก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยสองคนนี้ก็เลยไม่พอใจนะครับก็บีบให้เรกกี้บราวน์ออกจากบริษัทไปนะฮะจนภายหลังครับตอนที่ Snapchat เริ่มเติบโตนะครับเรกกี้บราวน์ก็ส่งทนายเข้ามาฟ้อง2คนนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยควรจะได้ส่วนแบ่งของหุ้นในบริษัทเพราะว่าไอเดียนี้มันเป็นไอเดียตั้งต้นของเขาแต่ว่าหลังจากที่ศาลนะครับตัดสินกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับทนายของทาง Snapchat เองเนี่ยก็โต้แย้งไปนะครับว่าจริงๆแล้วเรกกี้บราวน์เนี่ยไม่ได้มีส่วนในการสร้างนะครับแล้วก็เติบโตของ Snapchat เลยคือเหมือนกับว่าสมมตินะครับวันนี้ผมบอกทุกคนว่าผมเนี่ยมีไอเดียนะอยากจะทำร้านอาหารเป็น chain ร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยไปทั่วประเทศไทยเลยและผมก็พูดแค่นี้นะฮะแต่ว่าตอนหลังพวกคุณก็ไปทำร้านอาหารญี่ปุ่นกันเสร็จแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยพวกคุณนะทำเพราะว่าผมมาเป็นคนบอกไอเดียไงผมควรจะได้หุ้นมันก็แปลกเกินไปใช่ไหมครับก็เลยเป็นที่มานะครับที่3คนนี้ก็ตบตีกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับในเรื่องของกฎหมายแล้วก็สุดท้ายนะครับเรกกี้บราวน์ก็ได้รับเงินชดเชยไปส่วนหนึ่งนะครับจากเหตุการณ์นี้ฮะแล้วก็ถูกเอาชื่อนะครับกลับมาไว้ในเว็บไซต์ครับว่าเป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้าง Snapchat ขึ้นมานะครับสุดท้ายนะครับ Snapchat ก็สามารถเอาบริษัทนะครับเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นะฮะในเดือนมีนาคมปี 2017 ครับและบริษัทนะครับปัจจุบันมีมูลค่ามากกว่า 70,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2 ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนี่คือที่มานะครับว่าเวลาคนพูดถึง Snapchat ครับก็มักจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าสมมติวันนั้นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเสนอเงินนะครับที่จะมาซื้อบริษัทของคุณที่ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณเกือบๆจะ1แสนล้านบาทเนี่ยเป็นคุณคุณจะขายไหม สิ่งที่เกิดขึ้นกับอีวานสปีเกลครับวันนั้นเขาบอกว่าเขาไม่ขายครับเพราะเขาสามารถพาบริษัทไปได้ไกลกว่านี้และวันนี้เขาพิสูจน์แล้วครับว่าเขาสามารถพาบริษัทมาได้ไกลจริงๆนะครับทั้งหมดนี้สำหรับคุณคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างครับตัวผมเองนะครับมีอยู่3ข้อคิดด้วยกันนะครับที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ครับเรื่องแรกนะครับนั่นก็คือการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างสินค้าหรือว่าบริการอย่างเดียวนะฮะแต่สิ่งที่มันสำคัญมากๆสำคัญกว่านั้นเนี่ยนั่นก็คือว่าสินค้าหรือบริการที่เขาได้รับไปแล้วเนี่ยมันดีพอหรือยังและมันได้ออกแบบมาดีไหมที่เขาจะกลับมาซื้อซ้ำอีกครั้งหนึ่งกลับมาเป็นลูกค้าประจำหรือว่าแนะนำเพื่อนให้เขามาเป็นลูกค้าเราเหมือนกันนี่คือที่ไปที่มานะครับว่าหลายครั้งการสร้างสินค้าหรือบริการเนี่ยเรามัวแต่โฟกัสกับว่าเรามีของดีแล้วเราต้องทำราคาให้ถูกจัดโปรโมชั่นดีๆแต่เราไม่เคยออกแบบเลยครับว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยประทับใจสินค้าหรือบริการของเราที่สุดเหมือนอย่างเช่นที่ Snapchat ทำครับแล้วก็สามารถเติบโตมาได้ไกลอย่างทุกวันนี้อย่างที่2นะครับนั่นก็คือหลายครั้งครับธุรกิจเนี่ยเจ๊งไม่ใช่เพราะสินค้าหรือบริการครับแต่เจ๊งเพราะว่าการทะเลาะกันกับเพื่อนกับผู้ร่วมก่อตั้งกับหุ้นส่วนนี่แหละฉะนั้นครับวันนี้ถ้าเราอยากทำธุรกิจสักอย่างหนึ่งคุยกับเพื่อนให้ชัดคุยกับเพื่อนให้เคลียร์ตั้งแต่แรกครับใครมีหน้าที่ทำอะไรใครจะรับผิดชอบส่วนไหนและใครจะได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ถ้าใครทำเท่านี้จะได้อะไรเพิ่มเติมถ้าใครไม่ทำจะต้องโดนหักโดนลดอะไรเข้าใจครับว่าวันแรกที่ตั้งบริษัทคุยกันเรื่องนี้เนี่ยมันคงแปลกๆนะครับมันคงเสียบรรยากาศแต่ถ้าคุณไม่คุยกันตั้งแต่วันแรกครับไปคุยกันมาสุดท้ายมันก็จะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันถึงขั้นฟ้องร้องกันเหมือนอย่าง Snapchat นี่แหละฮะซึ่งไอ้เรื่องราวของการตั้งบริษัทกับเพื่อนเนี่ยต้องแบ่งกันยังไงต้องคุยตกลงกันยังไงตั้งแต่แรกเนี่ยแต่ผมจะทำอีกคลิปวิดีโอหนึ่งแยกออกมานะครับทำมาให้ฟังชัดๆกันเลยจะได้เข้าใจกันนะฮะก่อนที่จะเริ่มธุรกิจกันก็รอติดตามฟังกันนะครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับนั่นก็คือถ้าสมมุติว่าวันนี้ธุรกิจของคุณมันไปได้สวยครับคำถามคือคุณมองอนาคตของมันออกหรือเปล่าเหมือนอย่างเช่นที่อีวานสปีเกลครับเขามองออกว่าอีกไม่เกิน10ปีเนี่ยบริษัทเขาเนี่ยจะมีมูลค่าเป็นหมื่นล้านดอลลาร์เลยนะไม่ใช่แค่ 3,000 ล้านดอลลาร์เหมือนที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กมาขอซื้อกิจการเขาเขาเลยตัดสินใจปฏิเสธดีลนะและทำบริษัทของเขาต่อครับคำถามคือถ้าเป็นเราเราจะมองออกไหมว่าอนาคตเราจะเติบโตไปยังไงทั้งหมดนี้คือเรื่องที่ผมได้เรียนรู้มานะครับจาก Snapchat ครับฟังมาถึงตรงนี้นะครับคุณอาจจะอยากฟังอีกคลิปวิดีโอนึงครับนั่นก็คือการก่อตั้งของบริษัทสตาร์ทอัพนะครับที่มีชื่อว่า Airbnb ครับแอปพลิเคชันสายท่องเที่ยวนะครับที่เอาไว้ให้จองที่พักเขาเติบโตมาได้อย่างสวยงามเลยครับและที่สำคัญคือมันเป็นจุดเริ่มต้นจากเด็ก3คนนะครับที่ไม่มีเงินเลยครับแม้ที่จะจ่ายค่าหอฮะแต่ว่าสามารถเปลี่ยนมาเป็นเจ้าของธุรกิจหลายล้านล้านได้เขาทำยังไงนะครับและประวัติเขาที่ไปที่มามีอะไรบ้างถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ฟังจบคลิปนี้ก็อย่าลืมไปฟังกันได้นะครับและสำหรับตอนนี้ครับอย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับตอนนี้นะครับมี Facebook Fanpage NopPongsatorn แล้วนะครับผมมีเรื่องที่เอาไปเขียนสรุปไว้ในนั้นไม่ได้เอามาเล่าใน YouTube เนี่ยก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับแล้วก็กดติดตามกันไว้ด้วยเดี๋ยวจะใส่ลิงก์มาให้ใน top comment นะครับและเหมือนเดิมครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากให้แชร์เรื่องอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังและอย่าลืมฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณด้วยครับเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจเขาจะได้มีไอเดียดีๆแบบนี้ไปปรับประยุกต์ใช้กันและสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ